ส่งงานคันนี้ด้วยครับ รถ scoopy i 2025 ครับ คันนี้มาล้างสปาภายนอกชุดใหญ่นะครับ แต่ว่าล้างเฉพาะจุดด้วยนะครับ ล้างไฟหน้านะครับ ล้างไฟเลี้ยว แล้วก็ล้างชิ้นส่วนต่างๆ หรือล้างหมดนะครับ ตามในคลิปเลย แล้วก็ตัวเรือนไมล์ด้วย ออกมาใสๆอย่างนี้นะครับ ช่องกุญแจนะครับ ช่องเก๊ะนะ นี่ฮะภายในเกลี้ยงหมดครับ ใต้เบาะนะครับ คลีนให้หมดทุกจุดครับถังน้ำมันดูดล้างใหม่ครับ อันนี้แค่ทำความสะอาดนะครับ คลีนเหมือนครับทุกจุดเลย ใต้ท้องนะครับ บังโคลนหลังครับสะอาดกิ๊บครับคันนี้รถป้ายแดงนะครับไมล์แค่100กว่าโล ไฟท้ายใสๆนะครับ ติดทุกจุดนะครับ ไฟเลี้ยวชุดข้างหม้อกรอง ประมาณนี้เลยครับเดี๋ยวผมเทสไฟให้ดูหน่อย ไฟเลี้ยวซ้ายติดปกตินะครับ ไฟหน้าไมล์นะครับ ไฟเลี้ยวขวานะครับแต่ดัง ด้านหลัง เลี้ยวซ้าย ไฟเบรกนี่ติดไหม โอเครู้เรื่องครับ ตามนี้เลย ส่งงานด้วย scoopy i 2025 ครับ